โอเค กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองที่เข้ามาใช่ไหมคะ อ่า กลุ่มที่สองที่เข้ามา อะไรลูก อ่า เดี๋ยวจะได้ประกาศหาเพื่อนนะคะ เออ น่าจะเป็นผู้ชายคนนั้น เดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวเพื่อนจะวิ่งมาเอานะคะ อ่า ไหนชื่ออะไร ปังปอน โอเค อ่ะ เรามาในฐานแรกนี้เรามาจากฐานไหนเอ่ย ฮะ ฐานไหนคะ ฐานมนุษย์ใช่ไหม โอ้โห มามนุษย์แล้วฐานนี้รู้ไหมว่าชื่อว่าฐานอะไรคะ ฐานเดรัจฉาน รู้ไหมว่าเดรัจฉานหมายความว่าอะไร อ่า ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานหมายถึงว่าเป็นตัวเป็นสัตว์ แต่ไม่สามารถเดินได้เหมือนมนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าเป็นความหมายของคำว่าเดรัจฉานนี่จะหมายความว่าอะไรคะ อ่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้าเราจะพูดไปตามพจนานุกรมเราก็จะงงๆนะคะ คุณครู yasothara ก็จะบรรยายให้เราฟังว่าเดรัจฉานนั้นหมายถึงสัตว์ที่มีบุคลิกเลื่อยไปกับพื้นดิน หรือหน้าท้องของเขาเนี่ยมันจะคว่ำไปที่พื้นดิน หรืออาจจะเดินสี่เท้า หกเท้า แปดเท้า สิบเท้า ยี่สิบเท้า หรือเลื่อยไปกับดิน อายุเช่น สัตว์ที่มีขามากมีอะไรบ้าง หนึ่ง แมงมุม สอง ตะขาบ สาม กิ้งกือ กิ้งกือมีถึงร้อยขาไหม มันเยอะอยู่นะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามีกี่ขา กิ้งกือโอเคถูกต้องค่ะ มีอะไรอีก แมงสาบมีเท่าไหร่ข้างละสาม ข้างละสี่ใช่ไหม มีหกขาใช่ไหม มีอะไรอีก มีอะไรอีก แมว หมา วัว ควาย ช้าง ม้า อะไรก็ตามที่มีมากกว่าสองขา จะถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ทำไมถึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคะ เพราะการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี้นะ มีลักษณะที่ไม่ใช่มนุษย์ เราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน คะ ถ้ามันไม่มีขามีอะไรบ้างเอ่ย สัตว์เดรัจฉานสามารถสามารถเกิดเป็นเกิดเป็นสัตว์ที่มีขาได้ไหม ได้เพราะหน้าท้องมันเลื้อยไปกับ ดินมีอะไรบ้างหนึ่ง งูสอง ปลาสาม
สี่ฉลามไง
ฉลามได้
ปลาวาฬ
ปลาวาฬได้
โลมาโลมา
เอาปลาทุกชนิดได้หมดเลย มีอะไรอีก ปลาไหลได้ไหมปลาไหลได้ไหม ปลาไหลได้ไหม ปลาไหลได้อะไรอีกคะ ปลาชะโดได้ตระกูลปลาทั้งหมดสามารถเป็นได้ทั้งหมดเพราะเขามีบุคลิกกายภาพคือท้องของเขานี้เลื้อยไปกับดิน
ยกเว้นม้าน้ำกับแมงกะพรุน
หาม้าน้ำกับแมงกะพรุนม้าน้ำมันเป็นยังไงลูก มันจะปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม แมงกะพรุนมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ามันมีขาของมันไหมบางทีไอ้นี่มันอาจจะเป็นขาหรือเป็นปีกของมันก็ได้ตามกายภาพของมัน แต่ มันต่างจากมนุษย์อย่างไรต่างจากมนุษย์ยังไงคะ มนุษย์มีสองขาและหน้าท้องไม่เลื้อยไปกับพื้นอ่าหน้าท้องเราเลื้อยไปกับพื้นไหมไม่เราเดินสองขาหน้าท้องเราตั้งตรงนะคะและเราไม่ใช้มือในการเดินเราจะใช้เท้าในการเดินดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์สัตว์เนี่ยนะการเกิดเป็นมนุษย์สัตว์เนี่ยจึงถือว่าเป็นการเกิดที่สามารถสร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่างๆได้มนุษย์สามารถทำอะไรได้บ้างให้ตอบมากกว่าสิบอย่างหนึ่ง
อ่าน
อ่านหนังสือได้สอง
ทำการบ้านได้ค่ะ อ่านเขียน จำได้
มนุษย์สามารถร่ำเรียนอ่านเขียนได้เอากองกันอยู่กองหนึ่งนะสองมนุษย์สามารถ
พูดได้
พูดได้สามมนุษย์สามารถ
เขียนได้
กินพูดอ่านเขียนกลุ่มนี้แล้วมนุษย์สามารถสร้างตึกได้ไหม